สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนพี่น้องค่ะ งานประจำของวิไลก็มีจังซี่ล่ะค่ะ ตื่นขึ้นมาพี่น้องค่ะ ยุงอยู่กับน้ำช่วงนี้พายุเข้าแม่นบ่อันโนลู่โนลู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดให้หยองอยู่กับลู่เลยค่ะลู่หยังลู่ครัวนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะกวาดน้ำอยู่แกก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 เป็นงานประจำวันเนาะค่ะ อุตส่าห์ดีใจไปได้ 2-3 มื้อบ่มีฝนตก พื้นครัวแห้งเรียบร้อยแล้ว บาดนี้บ่แม่นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ห้างเปียกห้างแฉะคักพี่น้อง เปียกไปหมดแฉะไปหมดเฮ้อน่าสงสารหยองเนาะนี่ละวาสนาเมียฝรั่งพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ฮ่าออกมาชมสวนพี่น้อง มาม่านี่ ต้นไม้ต้นไหลวิไลก็กำลังขึ้นกำลังแตก โอ้ยฝนตกมาสิรอดบ่น้อต้นมะละนี่พี่น้องจ๋าเอาน้ำออกจากครัวแล้วเรียบร้อยพี่น้องคะก็ได้เวลาสรงน้ำเจ้าของละบัดนี้ <laughs> ล้างกระดูกแล้วค่ะ ไปล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเรียบร้อยเตรียมหาข้าวหาปลากินค่ะพี่น้องคะมาม่ากินทอดปลากับแก้วนะคะมาจ้าพี่น้อง <laughs> มาเด้อค่ะ ขายผักบุ้งค่ะ ขายผักบุ้ง <laughs> นี่เป็นรุ่นที่2เนาะค่ะ ตัดออก วิไลสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์เนาะ อากาศ โนรูโนรูโนรู ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีหยังล่ะค่ะพี่น้อง มีแต่แนวเดียวล่ะค่ะ ยิ่งช่วงนี้ น้ำมา ฝนหลาก <laughs> เว้าผิด ฝนมาน้ำหลากเนาะค่ะ ฝนดี พายุโนรูโนเล่มา โอ้ย พี่น้องคะ พายุอันนี้เข้ามา ครัววิไลค่ะก่อน <laughs> น้องสาวว่าสิเอาอัน อิหยังเกาะปลาปิรันย่ามาปล่อยอยู่ว่าซั่นว่า <laughs> เพราะน้ำมันไหล มันซึมเข้าคักพี่น้องคะ เพราะว่า ดินมันอุ้มน้ำ ดินมันหึมเนาะ มันก็ซึมเข้ามาหลาย ทั้งเปียกไปหมด เปียกฮอดหม้องนอนวิไลพู้นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ถึงกับเตียงดอก อยู่หน้าประตูครัวหน่อยหนึ่ง เพราะว่า มันซึมคัก มันหึมคัก นี่ก็สิ้นเดือนแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ สิ้นเดือนแล้ว นับถอยหลังไปอีก <laughs> นับถอยหลังไปอีก 10 กว่าวันเนาะค่ะพี่น้อง วิไลสิพาพี่น้องไปตะลอนกันรถบ้านเนาะค่ะ สิพาพี่น้องทัวร์เยอรมันเนาะ พาเที่ยว พาไปลองไป นั่นล่ะ บ่ได้ไป 3 เดือน บ่ได้ไปเรียนค่ะ งวดนี้บ่ได้เรียน เพราะว่า 3 เดือนแล้วบ่ได้เรียน และอีกอย่างหนึ่งก็ พอ คิดว่าเรียนไป มันบ่แล้วเนาะค่ะ เรียนไปมันบ่แล้ว พอถ้าวิไลไปโรงเรียน วิไลก็ได้เรียนแค่ นิดๆหน่อยๆ ก็เลย คิดว่าจะ ตะลอนกัน ขึ้นทาง ไปทางเหนือทางนั้นของเยอรมันประมาณนั้นล่ะค่ะ วางแผนกันกับพ่อใหญ่วางแผนไว้ เราก็จะไปอิตาลีค่ะ ไปงานแต่งหลานสาวพ่อใหญ่อยู่อิตาลี อย่าฟ้าวใจร้อนเด้อค่ะ วิไลจะพาตะลอนเที่ยวอิตาลีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พาเที่ยวอิตาลอนอิตาลี <laughs> พอเอายอดมันไปผัด นี่รุ่น 2 เลยค่ะ นี่วิไลตัดไปแล้วรุ่นหนึ่ง ตัดไปหมดแล้ว นี่มันขึ้นมารุ่นที่ 2 กินผักบุ้งแล้วตาหวานค่ะ
ว้าว
กินผักบุ้งแล้วตาหวานนะคะ <laughs> ตาหวาน ตาหวานบ่แม่นตาหยิบมด มื้อนี้ก็ขอเป็นว่าเป็นการพูดคุยในเรื่อง สำหรับตัววิไลเอง ถ้าพี่ๆ สำหรับตัววิไลเอง ถ้าพี่ๆ เพื่อนๆ ลุงป้าน้าอา ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้วิไลเด้อจ้ะเด้อ แนะนำ แนะแนว ติชมวิไลมาได้เด้อจ้ะ วิไลจะน้อมรับ แล้วก็เอามาปรับปรุงเนาะค่ะ ว่าถ้าสิ่งใดที่วิไลพูดไปแล้วมันไม่ถูกต้องทำนองคองธรรม หรือว่ามันผิด หรือว่าไม่ใช่ตรงนี้นะ มันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะ กะติเตียนติชมวิไลมาเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ของ พี่ๆ เพื่อนๆ ก็คือเป็น เหมือนกับเป็นครูเนาะค่ะเนาะ เหมือนกับเป็นครูเนาะค่ะเป็นครูหรือว่าเป็นผู้สอนว่าสิ่งนั้นโอเคนะไปปรับปรุงนะการพูดเป็นยังไงการทำเป็นยังไง การทำ YouTube เนาะค่ะพี่น้องค่ะการทำ YouTube เราเป็นผู้อยู่เบื้องหน้า กล้องหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเราเป็นคนสาธารณะ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมหรือว่าทุกคำแนะนำก็น้อมรับ ก็จงน้อมรับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาคนที่เข้ามาคอมเมนต์เขามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาคอมเมนต์เขามีสิทธิ์ที่จะพูดแต่นะคะเนาะ แต่นะคะ แต่ บางคอมเมนต์ที่มันไม่ วิไลหมายความว่าบางคอมเมนต์ที่ ไม่โอเคหรือส่อแสในแนวที่แบบว่า ล่วงล้ำเกินไป ละมันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของช่องที่เขาจะตัดออกหรือว่าที่เขาจะบล็อกเนาะค่ะ มันก็มีหลากหลายเนาะพี่น้องคะมันก็มีหลากหลายมันก็มี วิไลก็เจอเนาะค่ะเนาะวิไลก็เจอมาเหมือนกันค่ะพี่น้องคะวิไลก็เจอคำคอมเมนต์มาคือกันแต่วิไลก็น้อมรับกับวิไลก็ เจอวิไลก็น้อมรับได้อีกอย่างหนึ่งก็สิทธิ์ของเขาที่จะเขียนแต่ถ้าเราลบเข้าไปแล้วก็ บางคอมเมนต์เนาะ บางคอมเมนต์ไม่ดีก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของช่องที่จะ ลบแล้วก็ที่จะบล็อกเนาะวิไลบ่ไปบอกใครดอกค่ะ วิไลขอบคุณอย่างเดียว <laughs> วิไลยิ้มสู้ค่ะ เพราะว่า วิไลก็ วิไลทำได้เท่าที่ในส่วนที่ของวิไลทำเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ทำได้เท่าที่ส่วนของวิไลทำวิไลทำได้ ในสไตล์ช่องของวิไล คือในช่องของวิไลวิไลก็บอกแล้วว่า วิไลและมากช่องนี้จะเป็นช่องหลากหลายสไตล์และก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาเสนอจากประสบการณ์ที่ตัวเองได้ประสบพบมาอาจจะมีสาระบ้างหรือไม่มีสาระบ้าง เนาะค่ะแล้วก็ บวกกับการที่อยู่เมืองไทยชีวิตประจำวันหรือชีวิตความเป็นอยู่ ถึงวิไลจะไม่ใช่คนดังแต่นั่นคือคอนเทนต์ของตัวเองนั่นคือวิธีการทำช่องของตัวเองและบางครั้งที่ไปต่างประเทศก็ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อใหญ่ก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นว่าการเป็นอยู่กับพ่อใหญ่เป็นแบบนี้นะเพราะช่องก็คือช่อง Wilaimax แต่เอาจริงๆก็คือเมียฝรั่งเยอรมันวิไลแม็กซ์วิไลและคือพ่อใหญ่แม็กซ์เนาะค่ะเนาะแชร์เพื่อความบันเทิง อันนี้วิไลบ่ได้มาว่า <laughs> อันนี้วิไลบ่ได้มาบอกว่าวิไลเจอคอมเมนต์ที่แบบว่าโหดร้ายได้ บวกกับอยู่ต่างประเทศวิไลก็ใช้ชีวิตตลอนไปกับรถแคมปิ้งเนาะค่ะเนาะหรือว่า camper van เป็นรถตู้นะคะเป็นรถตู้หรือว่าเป็นรถบ้านออกไปตลอนกับพ่อใหญ่ออกไปเที่ยววันว่างเนาะค่ะถ้ามีนาเฮ็ดวิไลก็ออกไปเก็บเห็ดแต่วิไลไม่ได้เก็บเห็ดเพื่อที่จะ เอามา ขายหรืออะไรวิไลเก็บเห็ดเพื่อเอามากินค่ะ เพราะว่าเนี่ยตอนไปเก็บนั่นวิไลเห็นหลายๆวิไลอยากเก็บเต็มๆ 2-3 ตะกร้าให้มันได้หลายๆพุ่นล่ะค่ะ แต่พ่อใหญ่บอกว่าฉันให้เธอเก็บเอาแค่พอกิน เก็บครั้งละแค่ ครั้งละกระต้าที่เธอมี เพราะงั้นบ่ให้เก็บเกินกระต้าที่วิไลเก็บ <laughs> กระต้าของวิไลก็สิเป็นกระต้าแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะนี่เป็นกระต้านี่วิไลหิ้วออกไปจากบ้านเฮานี่แหละค่ะกระต้าน้อยนะคะ เอาละค่ะพี่น้องคะวิไลก็ขอ อันเว้าไปเว้ามามันก็บ่มีสาระเนาะค่ะพี่น้องจากวิไลก็ขอเฮ็ดเวียกก่อนเพราะว่าอู้อีกหลายพุ่นนะ <laughs> เพื่อที่จะเฮ็ดงานขอเฮ็ดงานเฮ็ดการซะก่อนเนาะขอเลือกเอาผักบุ้งก่อนการทำ YouTube ทุกคนคิดว่าง่ายแต่มันไม่ใช่ง่ายนะคะ กว่าเราจะได้แต่ละ Subscribe กว่าเราจะได้แต่การติดตาม กว่าเราจะทำคลิปออกมา ทุกคนที่ทำ YouTube เขาทำด้วยใจ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจจังเอาพี่ๆเพื่อนๆเป็น แรงใจให้วิไลมาเป็นกำลังใจให้วิไลมาวิไลก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราคุยกันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราแนะแนวกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเราให้ค่า คำติชมจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ วิไลบอกบ่ถูก <laughs> วิไลบอกบ่ถูกแต่สำหรับวิไลน้อมรับทุกคำติชมน้อมรับทุกคอมเมนต์แต่สิ่งใดทำไม่ดีก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักตูมเด้อค่ะเพราะสั่นก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักเขียพ่วงกันแล้วกันถ้าบักเขียพ่วงมันสูงหลายก็ขอโทษขออภัยใต้ต้นบักเขียลายเด้อบักเขียข้างกบบ้านเฮาแล้วพี่น้องค่ะเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะนางเบาแจ้วแจ้วแจ้วอยู่นี่ประมาณอีกชั่วโมงนึงวิไลเฮ็ดทุก2ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะวิไลกวดน้ำในห้องเงินครัวนะคะทุก2ชั่วโมงแขวกแขวกแขวกอยู่หั่นล่ะหนีไปไสบ่ได้ดอกต้องเฝ้าบ้านไว้เพราะว่าน้ำมันซึมนะคะขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเดี๋ยวสิผัดผักบุ้งไฟแดงให้กินขอบคุณค่ะ